สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้มัด เอ้ย มื้อนี้ปั่นข้าวเด้อ ปั่นไว้พี่น้อง ยังบ่มีทางเนาะ คนงานก็หลายๆ อะไรวะ <laughs> มาลุ้นกันสิได้จักสอบเนาะ ข้าวเฮา ข้าวเฮาเต็มตารางเถียงพี่น้อง ปีกายได้เท่าไหร่วะ ได้ 79 สอบปีกายนะ กำลังลงมือปั่นอยู่เนาะตอนนี้ สี่ถัง สี่ถังจะเต็ม สี่ถังสีจะเต็มสอบหนึ่งพี่น้อง นี่ ออกมาแบบนี้ บ่ตักกะยัง สอบมันยืดอยู่ คนงานเขาเจ้าหลายเลยพี่น้อง หกเจ็ดคนพุ้น ให้ได้ข่าว30 สอบ
หมดตารางเที่ยงสิได้เท่าไหร่
แม่พอได้3 สอบไปขาย พี่น้องไปขายก่อนเด้อ
ขายก็บ่พอกินแล้วพี่น้อง พอแต่กุ้มกินบ่ได้ขาย
ยังเหลือแต่ในตารางเทียง ไม่เพื่อนกองใหญ่น่ะ
ว่าได้เพื่องแล้วปีนี้
เพื่อนกองใหญ่แห้งเลยพี่น้อง พี่น้องข้าเดียวนะข้าเดียวนะ
24 26
พี่น้อง
30
ประมาณ70กว่าสอบ70ไปสอบนี่แหละบ่ฮอด80ดอกเขาว่า
กระจ้างกันรูปได้พี่น้องเอ้ย
รูปเลยขาวมันบ่นักนะ
รูปแล้วพี่น้อง
มีงัวเฮ็ดเผือกสิดีใจ
ว้าเจ้า เพิ่นกินเมื่อคืนแล้วมาแลงเนี่ยเฮ้ยหัวจัน กินเมื่อคืนแล้วพี่น้อง
พี่น้องเขาจะยัดเขาแล้วก็ออกทางนี้เนาะเผือก รถปั่นเขาซื้อมาแต่ไทยพุ่นเด้อพี่น้องนี่เบอร์โทรเขาเจ้า ป้ายไทยเด้ แต่มันก็ลงในหนีเขานะ เอาทั้งตรงสี่ทั้งต่อสอบหนึ่งพี่น้อง โอ้ย น้ำติด พี่น้อง เขาจะปานไว้ไวสิแล้วเด้ แป๊บเดียวเนาะเครื่องจักรเขาเจ้ามันไวเด้ ยัดเขายัดเขาแล้วพ่นออกเป็นเม็ดเลยพี่น้อง40ปลายสลิมอะ พี่น้องจากปั่นเขานี่บ้านเจ้าขีบนะมีหาเครื่องบ้านเจ้าขีบเองเขาจะซื้อใหม่แน่เนาะ อันนี้ บ้านใกล้เคียงไทยบันดงเนาะเขาจะปั่นให้เนาะเพราะว่าหน้าเจ้าขีม มันไกลแถวบันดงพ้นซิมผิดเนาะ <laughs>
เจ้าอยู่ลงเลย
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຫຼຸດພີ່ນ້ອງ ປີກາຍໄດ້ 75 ເພື່ອຕັກນະ 79 ເນາະ ປີນີ້ຫຼຸດ ວ່າຢູ່ 60 ກວ່າ ສະຄີມວ່າເນາະ ຫຼຸດເປັນ 10. ເດມ ສະຫຼຸບໄດ້ຈັກສອບ? ບໍ່ເດມ ແມ່ໄດ້ຈັກສອບ? ພີ່ນ້ອງນັບຊ່ອຍແດ່. ຫູ ຫຼຸບ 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 ບາດນັ້ນຖຽງກັນໄປນຳເຈົ້າເລີຍ ຖຽງ 180 90 ຢູ່ ເຮົາວ່າ 60 ເຮົາວ່າຖືກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເງິນມາເຮົາເດີ ຂາຍເດີພີ່ນ້ອງ ຂາຍເດີ ສາມສອບ ປະມານ 60 ປາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ 60 ປາຍ 66 <laughs> ຮູ້ເປັນຊິວຕະຫຼົກແຮງນີ້ນະ. ປີກາຍໄດ້ 79 ມັນເສຍເຂົ້າ ມັນບໍ່ມີໝາກ ຄົນຫາບກໍຮູ້ດີ <laughs> ຫາບຢູ່ ຫາບໄຮ່ໜຶ່ງ.
พี่น้อง รูปแพ้โซนน้ำหนาเดี๋ยว เดี๋ยว แต่ว่า 80 99 ปลายกันว่า 60 ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่หลุดได้ 60 ปลาย
เจ้าเคยมาอยู่ทางนั้นน่ะ ทางหน้า
พี่น้อง เถียงเดียวอยู่
ป้าก็จะ
ย่อไปขายปาน คนละสอบหั่นน่ะ
คนละสามสอบ
สิพอกินอยู่บ่เลย พี่น้อง สรุป ในรถปั่นก็จะสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง รถปั่นข้าว บ่แม่นรถเกี่ยวข้าวได้ รถปั่นพี่น้อง รถขนข้าว
รอบนี้ข่อยปั่นแล้ว รอบนี้ เอ้า มันได้เฮ็ดให้เขาแหละ หมู่
สอบเท่าใด
อยู่บ้านเฮาน่ะเท่าใด บ่เว้าได้ FC ซื่อน่ะ
แล้วต้องเว้า
เจ้าแล้ว เจ้าแล้วอยู่บ้านอยู่ข่อย เขาเอาแต่สอบที่มันได้ขายนะบ้าน
ต้องเครื่องยูทูบนะ
มันนับเลยเจ้าน่ะ ให้เจ้าเล่นนับน่ะ มันบ่ค่อยนับ บ่เกินบ่พอ
ตัวแม่ย่าดอน แม่ย่าเหลือง ตัวข่อยแล้ว
อ้าว นับเด้อ
ตัวว่าจะได้บืนห้วยบืนห้องมา
นับเด้อ
ขาวลุก
หาพันเนาะ
แบ่งกันได้ แบ่งกันได้
เขาให้ลุกเยอะสิว่าแบ่ง
จ่ายเป็นเงินวะละเดียว
ก็ได้เลย
จาก 15 หรือ 10 จ้ะ
เอาไก่มาปล่อยใส่ไว้แถม
เดี๋ยวไก่แล้วตัวเดียวสองตัวแล้วมานะ 66 สอบ
ปรุงแต่งกันแล้วไก่มาปล่อยใส่ไว้ก่อนนะ เป็นสองสามตัว
66 ถุง
อันเป็นเงินน่ะสอบ 15,000 บ่
66
66 15 เนาะ
บ่พาว
เพิ่นแถม ปลายมันน่ะเพิ่นแถม
ได้เอาที่ถุงไหนยา นักยานะนี่ ใน 60 เนี่ย ข่อยเอา 66 ข่อยเอาไปเอาสี่ถุงไหนโจ๊ก
เจ้าก็เอาสองไรมันสองถุงเหรอ
โอเค เว้ากันนี่ง่าย
เอา ก็นี่แหละ
เอาขาวสอง เอาเงินเครื่องหนึ่ง เอาขาวเครื่องหนึ่ง
ก็ไล่เงินเถอะ
โอเค
30 สอบไล่เงิน แม่นละวะ
โอเค
มี 30 เดียว
มันก็ 36 แล้วบาดนี้
ฮะ
เอ้า 66
เออ 36 สอบแม่นบ่
เออ
โอเค เดี๋ยว 36 คือ 15 จ้ะ
มันนั่น
ได้เข้าเครื่องนึงบ่
เออ เฮาก็บ่กินข้าวคำเดียว
ก็ได้
บ่แล้วมันก็
540,000 อันนี้
ก็ที่แม่นแล้วเขาก็ตกเลขแน่
โอ้ย ก็เครื่องคิดเลขให้เจ้า
<laughs>
โอ้
มื้อวานนี่นะ ไปฮอดวันนั้นนะซิง
พี่น้อง กำลังสิเข้าเมือบ้านเนาะ เฮาก็ปั่นข้าวเป็นที่เรียบร้อย ได้ 66 สอบพี่น้อง ใน 66 สอบนะ เขาจะเอาข้าวสองสอบ และเหลือ 36 สอบนะ เอาเป็นเงินสอบ 15 พี่น้อง เขาจะเอาค่าปั่นสอบนะ สอบ 15,000 ประมาณเท่าไหร่พะ ประมาณสอบ 30 บาทบ่ เดี๋ยวสาวครีมไล่เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง สอบ 15,000 กีบเนาะ ถ้าจ่ายเป็นเงินก็ตกอยู่ล้านกว่าพุ้นติบ่ แต่ว่าเขาเจ้าขอเอาข้าวสองสอบแล้วก็เอาเป็นเงินครึ่งหนึ่งหั้นนะ เป็นเงินหลายเป็นสอบ สอบ 15,000 เอาเป็นเงิน 36 สอบ แม่นบ่วะ ว่าถืกอยู่เนาะ เขาเจ้าขอเอาข้าวครึ่งหนึ่ง ข้าวสองสอบแล้วก็กายนั้นก็เป็นเงิน จักเท่าไหร่ 500,000 บ่ แต่กี้นะจักสอบจักพันพี่น้องเอ้ย มันขึ้นตามเรทเงินคือกันได้กับเจ้าก็ได้ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง รูปพี่น้องเอ้ย ได้ 66 สอบ ปีกายนะได้ 75 แล้วก็ตักออกอีกสี่สอบเป็น 79 สอบ เพราะว่าปีนี้นะ สาวครีมคิดว่าบ่ได้ฮอดพุ้น คิดว่าต้องรูป เพราะว่าข้าวมันบางเด้พี่น้อง ข้าวมันบ่หนัก บ่หนักคือปีกาย น้ำท่วม แต่ว่ามันบ่มีหญ้านะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากกันส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้ออื่นแก่ข้าว บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ